สวัสดีครับ ผมนายกฤษณะ ภูมี 031 3/2 วันนี้จะมาท่องศัพท์ภาษาอังกฤษ 5 คำครับ LEG leg ขา BODY body ร่างกาย AGILITY agility ความคล่องแคล่ว REACTION IME reaction time เวลาตอบสนอง JOGGING jogging การวิ่งเหยาะๆครับ
บอกมานี่เร็วเอ้ยเดี๋ยว
อารามอสสแลปไม้กับยัง
ไม่ต้องเอาลูก เฮ้ยระวังฟันเฉาะพื้น